สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับหลวงวุฒิสตอรี่ครับผม ก็ มาแล้วก็ลำมายางครับผมวันนี้ พอใจแม็คโคดันครับ พอไอ้ลำไป ทางเดียวกันนะครับ กลับมาแล้วว่า จะไป ติดทางเดียวกันไหมครับพอใจแม็คโค สวยนะครับ ใจแม็คโคสวยปลักครับผม ครับ ขอให้ไม้ลมไป หา ทางว่างอกครับผม ก็ได้ ลักได้หายครับ ครับตีลมแล้วก็ ใจรถไถครับ ลากครับผม ลากมา ตั้งไว้ที่รถ นะครับไว้ข้างรถ ไอ้ตัดบงนะครับ ยกขึ้น รถดำได้หายครับผม ครับนี้ก็ วัดกนาดนะครับวัดกนาดของหมายบอง วัดไว้ เพื่อคนมาตัดนะครับคนที่ จ่ายตัดก็ได้ตัดง่ายครับผม วัดขนาดความยาวของไม้บอง กับฝั่งโน้ก็ ลมนะครับลมต้นไม้ ลมต้นยางครับผม ก็ต้องอยู่ห่างๆครับ อยู่เก๋ๆไม่ได้ครับ เพื่อกิ่งไม้กิ่งไรกวาดมาได้ครับ ก็ได้จะปรับ อยู่ไกลๆสักนิดครับผม อยู่เก๋ไม่ได้นะครับต้องอยู่ห่างๆกับ ต้องออกมายืนใต้ด้านล่างนะครับ มาเลยว่าตอนนี้จะไปทางไหนครับผม ต้องใจแม็คโคสวยนะครับ ใจแม็คโคปลักไป ลงไปแล้วครับ โอเคครับผม ต้องดันนะครับ ถ้าไม่ดันนี่ไม้ กลับหลังได้ครับ ต้องใจแม็คโครช่วย ต่อไปตามป่าไม้ครับผม กับก็ มาเลยสักตอนมันกับ กับนี้ก็ เป็นตีมานนะครับ ทำไมยางกับตัวทำไมของ กับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนกับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe จองลงกดไลค์ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ